มาพูดคุยกันนิดนึงที่ติดค้างกันไว้นะครับ เมื่อวานที่พี่อัย ตั้งเป็นคำถามไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดเรามองเห็นกรอบการวิ่งนะครับที่ชัดเจนนะครับ เห็นอยู่ว่ากราฟมันวิ่งอยู่ระยะประมาณนี้นะครับ มาหลายแท่งแล้วนะครับ มีโซนของแรงซื้อแรงขายนะครับ ที่พอจะอ้างอิงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวปลายไส้หรือแนวเส้น grid อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราอ้างอิงเป็นกรอบการวิ่งของมันที่เรามองเห็นชัดนะครับ แล้วเราจะเข้าแท่งอื่นๆได้ไหม ที่ไม่ใช่แท่ง The Final นะครับ ต้องตอบแบบนี้นะครับ เพราะว่าน้องๆที่ติดตามพี่อัยอยู่โดยที่ยังไม่ได้ เข้าร่วมเทรดสดก็มีเยอะนะครับ แล้วก็คนที่ เราฟังคำตอบอยากฟังคำตอบนะครับ ก็มีอยู่เยอะนะครับ ก็พูดคุยกันก่อนตรงนี้ก่อนนะครับว่า กดได้นะครับการเทรดไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ไม่มีออเดอร์ไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะครับ เราไม่รอที่แท่ง The Final แต่เรามองเห็นกรอบการวิ่ง ที่ชัดเจนนะครับ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่หลุดกรอบเนี่ยอยู่แล้วในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ เราก็กดได้ครับนะฮะรับความเสี่ยงเอา แต่สิ่งที่เราจะเสีย นะครับ คือ เราจะเสียระบบ เพราะว่าถ้าเรา เทรดด้วยแท่ง The Final เราก็จะโฟกัสแต่แท่ง The Final เราจะรอที่แท่ง The Final แต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้เรื่องของ The Final ไปแล้ว เราไปกดในแท่งอื่นๆที่ไม่ใช่แท่ง The Final นะครับ พอถึงเวลามา ชุดต่อๆไปเราก็จะกดอยากกดแท่งไหนก็กดอยากกดแท่งไหนก็กด ซึ่งมันไม่ได้การันตีเลยนะครับ แต่ละแท่งว่ามันจะไม่ จะไม่หลุดกรอบ ถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งที่เราหลุดแน่ๆคือหลุดหลุดเรื่องของระบบ หลุดเรื่องของวินัย นะครับ วินัยเราจะเสีย นะครับ เราอยากเข้าแท่งไหนก็เข้า นักเทรดในระดับโลกหรือนักเทรดที่ประสบความสำเร็จ เขาจะให้ความสำคัญกับระบบ หรือ system ในการเทรดของตัวเอง ที่ถูกเซตไว้ เรารอออเดอร์แบบนี้เราก็จะเข้าแต่แบบนี้ นะครับเขาจะไม่เข้าไปเรื่อยนะครับ เพราะมันจะทำให้เกิด การเสียระบบอย่างที่พี่อัยว่า นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับน้องๆฝากไว้นะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่พี่อัย พูดจะ จะถูกนะครับ ความคิดเห็นขัดแย้งได้นะครับ แต่ว่าก็เก็บไปคิดดูนะครับ ว่าสิ่งที่พี่อัยพูดเนี่ย จริงหรือเปล่านะครับ จริงหรือเปล่า ตรงนี้มีแรงขายครับ ด้านล่างมีแรงซื้อ แท่งต่อไปเป็นแท่ง The Final ครับ ตรงนี้มีแรงขายมองเห็นชัดเจนนะครับ พี่อัยกดแล้วนะครับ กดที่เส้นแรกเลย มา มาดูกัน แท่งนี้เป็นแท่ง The Final นะครับ จริงๆรอจุดเข้าที่สูงกว่านี้ได้ไหมก็มันอยู่ที่เราอะนะถ้าเรารอได้มันก็ดีนะครับแต่บางทีมันก็ขึ้นไปแค่ เส้นแรกแล้วมันก็ดีดนะครับมันก็จะทำให้เราเสียโอกาสนะครับ ก็ต้องวัดกันนะครับต้องวัดกัน อ่ะมาดูครับดีดหรือไม่ดีดนะครับแท่งนี้แท่ง The Final ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่สามนะครับเข้าออเดอร์ไปสองออเดอร์นะครับออเดอร์แรกชนะ แต่ออเดอร์สองแพ้วิสุดท้ายนะครับแพ้จุดเข้านะครับถูกดีดลงมากินวิสุดท้าย อันนี้เป็นออเดอร์ที่สามครับมา จะดีดลงมาไหมนะครับ ดีดลงมาเสมอก็โอเคนะครับเพราะว่า กดไปแล้วเราก็ต้อง รับให้ได้นะครับรับให้ได้ว่า จุดเข้ามันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบมันเป็นตั้งแต่เส้นแรกเลยนะครับอันนี้ก็ คงจะต้องพักนะครับการเทรดถ้าเกิดว่าเราเข้าออเดอร์ได้ไม่เฉียบ เราเข้าออเดอร์แล้วมีความรู้สึกว่ามัน ติดติดขัดขัดงึกงักด้วยความที่ ตั้งแต่เมื่อวานมานะครับกดเข้าออเดอร์แล้วเกิดการ delay ติด พอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็เกิดความอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่คมอ่ะการเข้าออเดอร์ของเรามันมันไม่คมมันรู้สึกได้นะครับยังไงก็จะพักไปก่อน นะครับเดี๋ยวนู่นนะมาเจอกันอีกทีบ่ายๆนะครับอันนี้เป็นออเดอร์ที่สามนะครับเข้าออเดอร์แรกก็จุดเข้าไม่ดีเหมือนกันแต่แก้ไม้ชนะทั้งสองไม้นะครับออเดอร์สอง ตรงนี้นะครับชนะมายี่สิบเก้าวินะฮะ เนี่ยนะครับมาแพ้ในแท่งสุดท้ายนะครับแพ้ในวิสุดท้ายเลยดีดลงมาวิเดียวเลยนะครับ พรวดเดียวเลยรู้เรื่องเลยนะครับแพ้ แพ้จุดเข้าไป นะฮะก็ ทำใจนะครับอันนี้เป็นเรื่องของของระบบที่เราไม่สามารถเข้าไปควบคุมอะไรได้นะครับก็ลากันเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับน้อง